แตนแตนสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องpanpan to you channel นะคะ เย้วันนี้นะคะทุกคนก็จะมาเล่น map วิ่งหนีหัว คุณลุงนะคะ ก็ ปันเนี่ยจะเล่นสัก2ด่านแล้วกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะ ตายก่อนหรือเปล่า ถ้าเล่นไม่ได้สักทีก็อาจจะหยุดไว้แค่นั้นนะคะทุกคน โอเค ไปฝั่งนี้ นี่เหรอ อุ้ย ตายตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย โอเคนะทุกคน โอเค ตรงนี้ขึ้นไปอึ๊บนี่โอเคเสร็จแล้วไปกันต่อ นี้ ตรงนี้ ว้าย ว้ายว้ายว้าย ก็จะเจออีกหัวหนึ่งหรือเปล่าว้าย เราต้อง ถ้าไม่ได้กลุ่มนั้นไปตามคนดูแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ขึ้นไปง่ายๆหน่อย โอเค ชึบ ก็คงจะเจอสักหัวนะ อึ๊บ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 แต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องไปตรงนี้ โอเค เรียบร้อยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว โอเคค่ะ ยังไงต่ออะตรงเนี้ย ไปงี้เหรออุ้ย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  ขึ้นเลยชึบชึบโอเค save แล้ว เอ้าอะไรอะ ตะกี้คืออะไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นไปนะคะทุกคนขึ้นไปแบบดีๆ ครั้งนี้ไม่เอาแล้วนะไม่ตายแล้วนะชึบโอเค น่ากลัวมากเลยเหมือนแบบโทษนะคือเหมือนแบบแย่งลิปสติกแม่มาเล่น ไปกันต่อไปเลย เข้ามาแล้วนะคะ โอเคเราจะไปตามพี่เขาไหมไม่ ว้าย ยังไม่ทันทำอะไรเลยตายแล้ว เข้าฝั่งนี้มั่งเผื่อแบบอะไรอะไรมันจะดีขึ้น ก็วนกลับมาที่เดิมอยู่ดี ชึบ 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 ไป โอเค save ก่อนก็ไปเลย โอเค นี้ก็ชิ้นนี้ อุ้ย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  เอ้า ฝั่งนี้ ก็ ไปฝั่งนี้ โอเค จึ๊บ โอเค ถึงแล้ว แล้วก็ยังไงต่อล่ะโอเคนะทุกคน นี่เราทำได้นะ save แล้ว แล้วปันก็จะอุ๊ย มันจะไปยังไงก่อนเดี๋ยวนะไปฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ อุ๊ย ทางตัน นี่เหรอ นี่คือ เย้ ได้ซื้อแล้ว ก็จะไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ทำไมกระโดดสูงจัง ชึบ <laughs> ขึ้นไปขึ้นไปโอเคตรงนี้ต้องระวังหรือเปล่า เย้ถึงแล้ว ก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ปันด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย